สุดซึ้ง ลุกซ์น้องใบเตยสุธีวันร่ายยาวปมในใจสูญเสียคนรักหลังหลานสาวบ่นคิดถึงลุงแฟนๆ แห่ส่งกำลังใจกลางโซเชียล เธอคือคนสู้ชีวิตที่ต้องบอกว่าเจอมรสุมชีวิตหนักๆมาเยอะมากสำหรับลุกซ์ชาญวิทย์ทวีสิน ก่อนหน้านี้เศร้าใจเรื่องน้าเขยกับพี่สาวตัวเอง ใบเตยอาสยาม สุธีวันกุญชรและดีเจแมน พัฒนพลนินทขิน ติดคุกและเรื่องสุดเศร้าก็เกิดขึ้นกับเธออย่างต่อเนื่อง หลังสูญเสียแฟนหนุ่ม ที่คบหากันมานานถึง 12 ปีจากอุบัติเหตุรถเฉี่ยว ร่ายยาวคิดถึงคนบนฟ้า ล่าสุดลุกซ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวในไอจีส่วนตัวโพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายคู่กับหลานสาวน้องเวทมนต์ ลูกสาวคนเดียวของใบเตยสุธีวันซึ่งภายในคลิปมีช่วงหนึ่งที่น้องเวทมนต์บ่นหาลุงภูมิพร้อมบอกว่า คิดถึงลุงภูมิโดยมีแคปชั่นว่าเราสองคนต่างคนก็ต่างขาดคนสำคัญกันไปในช่วงเวลานี้ คนสำคัญของน้าที่น้าขาดไปน้าไม่สามารถพาเขากลับมาได้แล้วแต่คนสำคัญของหนูทั้งสองคน น้าสัญญาว่าจะพาเขากลับมาหาหนูให้ได้นะขอบคุณหนูที่เป็นพลังใจสำคัญให้น้ามีแรงตื่นมาสู้ ตื่นมายิ้มได้ทุกวันขอบคุณมากๆจริงๆนะลูกแอดเบบี้เวทมอนนะเองก็คิดถึงลุงภูมิมากๆเหมือนกัน และนาก็เชื่อว่าลุงภูมิเฝ้ามองดูเราสองคนและคอยคุ้มครองเราจากบนฟ้าที่ไกลๆอยู่แน่นอนฝากดวงดาว ดวงอาทิตย์ดูแลคนบนฟ้าของเราด้วยนะแฟนๆส่งกำลังใจเต็มไอจีหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ได้ไม่นานแฟนๆและชาวเน็ตต่างร่วมเข้ามาส่งกำลังใจเป็นอีโมจิหัวใจ เป็นกำลังใจให้นะคะลุกซ์น่ารักจังเลยลูกซึ้งมากเลยค่ะดูแล้วร้องไห้ตามเลย น้ำตาไหลเลยส่งกำลังใจนะลุกซี่ส่งกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องลุกซ์นะครับโอ้ยบีบหัวใจที่สุดเลยน้ำตาไหลรับรู้ถึงความรู้สึก